ราคาน้ำตาลทรายดิบตลาดโลกพุ่งสูงทะลุ 20 เซนต์ต่อปอนด์ดันราคาอ้อยขั้นต้นสูงขึ้นในปี 2565/66 ต้นทุนแพงราคาปุ๋ยขึ้นโหดความหวังของพี่น้องชาวไร่อ้อย สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนที่รับชมช่องคนเล่าข่าว ก่อนจะรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับช่องคนเล่าข่าวด้วยนะครับ เรามาติดตามสถานการณ์อ้อยและน้ำตาลทรายกันต่อเลยนะครับ สำหรับราคาน้ำตาลทรายดิบตลาดโลกในช่วงนี้นะครับขยับขึ้นสูงขึ้นทะลุ 20 เซนต์ต่อปอนด์ และหวังดันในส่วนของราคาอ้อยขั้นต้นนะครับในปี 2565/66 อยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างที่จะสูงนะครับขณะที่ทางอนท.นะครับเร่งขยายน้ำตาลล่วงหน้าในปี 2565/66 แล้วประมาณ 40% ด้วยกัน แต่ต้องทำใจนะครับในส่วนของต้นทุนที่แพงขึ้นโดยเฉพาะปุ๋ยนะครับขึ้นโหดมากทำให้กำไรนะครับไม่ได้เพิ่มมากนัก ส่วนในด้านผลผลิตอ้อยไทยล่าสุดนะครับแต่ระดับ 91.7 ล้านตันแล้วมีลุ้นนะครับจะแตะอยู่ที่ 92 ล้านตันอ้อยเมื่อโรงงานน้ำตาลปิดหีบครบทั้ง 57 แห่งด้วยกันครับ นายนาราธิปอนันตสุขนะครับหัวหน้าสำนักงานสหพันธ์ชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทยได้เปิดเผยว่านะครับชาวไร่อ้อยนะครับได้ติดตามในส่วนของราคาน้ำตาลทรายดิบอย่างใกล้ชิดโดยพบว่านะครับล่าสุดราคาส่งมอบในเดือนตุลาคมนะครับขึ้นไปแต่ระดับ 20.31 เซนต์ต่อปอนด์จากช่วงต้นปีนะครับราคาเฉลี่ยอยู่ที่ 18 เซนต์ต่อปอนด์เท่านั้นเอง เนื่องจากโรงงานน้ำตาลบราซิลนะครับซึ่งเป็นผู้ส่งออกน้ำตาลรายใหญ่ที่สุดของโลกหันนำน้ำตาลนะครับไปผลิตเอทานอลแทนพอได้กำไรนะครับที่สูงเนื่องจากระดับราคาน้ำตาลดิบนะครับที่ปรับตัวเพิ่มขึ้น จากวิกฤตการณ์นะครับสงครามสู้รบระหว่างรัสเซียและยูเครนทั้งนี้นะครับในส่วนของราคาน้ำตาลทรายดิบตลาดโลกเฉลี่ยนะครับทรงตัวระดับสูงส่งผลดีนะครับต่อราคาอ้อยขั้นต้นในฤดูการผลิตนะครับในปี 2565/66 อยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างที่สูงตามไปด้วยนั่นเองครับ สำหรับปัจจัยหลักนะครับที่ทำให้ราคาน้ำตาลทรายดิบตลาดโลกสูงขึ้นมาจากการผลิตน้ำตาลทรายของประเทศบราซิลนะครับที่ลดลงไปพอสมควรพอหันไปผลิตเอทานอลแทน ทำให้น้ำตาลในตลาดลดลงนั่นเองครับในแง่ปริมาณของผลผลิตน้ำตาลทรายนะครับของประเทศบราซิลในปีนี้ก็ยังคงสูงกว่าปีที่ผ่านมานะครับอยู่ที่ประมาณ 7% หรือมีการคาดการณ์ว่านะครับอยู่ที่ 34.5 ล้านตันนั่นเองครับ ทั้งนี้นะครับจากระดับราคาน้ำตาลทรายดิบตลาดโลกที่ทรงตัวอยู่ในระดับสูงทำให้ขณะนี้นะครับทางบริษัทอ้อยและน้ำตาลทรายไทยจำกัดที่บริหารในเรื่องของการจัดการส่งออกน้ำตาลทรายดิบนะครับมากกว่า 800,000 ตันได้ส่งออกน้ำตาลทรายนะครับในฤดูการผลิตปี 2564/65 ที่กำลังใกล้ปิดหีบนะครับได้เกือบ 100% แล้ว โดยได้ระดับราคาที่ดีนะครับที่จะส่งผลให้ราคาอ้อยขั้นสุดท้ายสูงกว่าขั้นต้นอย่างแน่นอนครับขณะที่มีการส่งออกน้ำตาลทรายดิบล่วงหน้านะครับในฤดูการผลิตปี 2565/66 ไปแล้วประมาณ 40% นะครับในราคาเฉลี่ยกว่า 18 เซนต์ต่อปอนด์ทำให้ปริมาณน้ำตาลทรายนะครับที่เหลือจะทำราคาได้ในระดับที่สูงขึ้น จึงนับเป็นการการันตีนะครับราคาอ้อยขั้นต้นในฤดูการผลิตปี 2565/66 ว่าจะอยู่ในเกณฑ์สูงระดับ 1,000 บาทต่อตันขึ้นไปอย่างแน่นอนครับ สำหรับการหีบอ้อยนะครับในฤดูการผลิตปี 2564/65 ที่เปิดหีบตั้งแต่วันที่ 7 ธันวาคมปี 2564 ที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน มีโรงงานนะครับปิดหีบไปแล้ว 53 แห่ง เหลือโรงงานที่ยังคงเปิดนะครับเพื่อรับอ้อยที่เหลืออีกประมาณราว 4 แห่งด้วยกันนะครับ ส่วนใหญ่ในพื้นที่เขตทางภาคอีสานนะครับเนื่องจากมีการหยุดการผลิตพอมีฝนนะครับเข้ามาคาดว่าจะปิดหีบได้ทั้งหมดไม่เกินสิ้นเดือนเมษายนนี้ โดยขณะนี้นะครับปริมาณอ้อยเข้าหีบอยู่ที่ 91.7 ล้านตัน และคาดว่านะครับอ้อยจะเข้ามาอยู่ที่ในระดับ 91.9 จนถึง 92 ล้านตันนั่นเองครับ แม้ในส่วนของปริมาณอ้อยในปีนี้จะเยอะนะครับแต่ต้องยอมรับว่าผลผลิตต่อตันอ้อยนะครับไม่ดีนักหากเทียบกับเมื่อปีก่อนนี้นะครับเนื่องจากมีฝนตกในช่วงเก็บเกี่ยวทำให้ในส่วนของชาวไร่อ้อยเนี่ยนะครับต้องเร่งรีบทำให้ไม่มีการสางใบอ้อยสิ่งเจือปนต่างๆนะครับที่ปนเข้ามาก็เยอะตามไปด้วยอย่างไรก็ตามนะครับในฤดูการผลิตปี 2565/66 ฝนที่มาเร็วนี้นะครับก็จะส่งผลดีต่อตออ้อยจึงมองว่านะครับผลผลิตจะกลับมาสู่ในระดับ100ล้านตันได้อีกอย่างแน่นอนครับ นายนราธิปอนันตสุขนะครับได้กล่าวว่าสิ่งที่กังวลในฤดูกาลหีบอ้อยนะครับในปี 2565/66 ที่กำลังเข้าสู่ฤดูกาลเพาะปลูกใหม่ นายนราธิปอนันตสุขนะครับได้กล่าวว่าสิ่งที่กังวลนะครับและเป็นห่วงกับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยทุกท่านในฤดูกาลหีบอ้อยนะครับในปี 2565/66 ที่กำลังเข้าสู่ฤดูกาลเพาะปลูกใหม่นะครับ จะเป็นในเรื่องของภาวะต้นทุนต่างๆนะครับที่จะแพงขึ้นมากโดยเฉพาะในส่วนของราคาปุ๋ยนะครับและสารเคมีที่ปรับตัวสูงขึ้นนะครับมากกว่าเท่าตัว และหากราคาปุ๋ยนะครับยังไม่มีแนวโน้มลดต่ำลงนะครับก็จะทำให้พี่น้องเกษตรกรนะครับแบกรับต้นทุนค่อนข้างที่สูงพอสมควร แต่อย่างใดนะครับตราบใดที่สงครามการสู้รบระหว่างรัสเซียและยูเครนยังไม่จบสิ้น ในขณะเดียวกันนะครับยังต้องติดตามในเรื่องของภาวะราคาน้ำมันค่าแรงต่างๆนะครับว่าในช่วงของปลายปี 2565 ที่จะถึงนี้ จะเข้าสู่ฤดูการเปิดหีบนะครับจะสูงขึ้นมากน้อยเพียงใดนะครับเหล่านี้นะครับล้วนเป็นต้นทุนในเรื่องของการผลิตที่จะสูงขึ้น ดังนั้นนะครับแม้แนวโน้มราคาน้ำตาลทรายดิบตลาดโลกที่มีอัตราสูงขึ้นแต่หากเทียบเท่ากับต้นทุนที่สูงขึ้นนะครับจึงทำให้เกษตรกรนั้นนะครับไม่ได้รับรายได้ที่เพิ่มขึ้นมากแต่อย่างใดเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่าน อย่าลืมกดติดตามท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกับเรา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับคนเล่าข่าวขอบคุณครับ